มาแล้วทุกคน สีชมพูมาเลยจ้าสองแสบวันนี้น้องมีงานนะทุกคนวันนี้น้องไปออกรายการเมโลป๊อป สัมภาษณ์เอ่อเล่าเรื่องผีเรื่องสยองอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆแล้วโปรโมทเสื้อจ้า ช่วยกันทำมาหากินดีทุกคน จำได้ไหมคอนที่แบบว่าที่แจกเสื้อเอาเสื้อไปขายอะเสื้อสีชมพูหวงอะอืมเอามาใส่งานนี้นี่เอง อืมขายของ ขายของเก่ง คนโก้แบบว่ามาบอกด้วยนะ ว่าเขาบังคับใส่ทั้งวัน ขิงเหรอ ขิงเหรอจ้าพ่อ ขิงเราทุกคน แหมทำเป็นขิงนะ เสื้อสีชมพูเขาบังคับใส่ หน้าเหมือนคนโดนบังคับมากเลย อืมน่าเห็นใจจริงๆโดนบังคับไม่ใส่เสื้อ โน้น่าเห็นใจมาก หน้าเหมือนคนโดนบังคับจริงๆเลยน่าสงสาร ขิงทำไมก่อนเนี่ยบุ๋มบุ๋มขิงทำไมเนี่ยแต่ใดๆแล้วเห็นไหมลงกันน่ะ พี่เบลเขาก็ยังเข้ามาแซวเลยเห็นไหมเอ่อที่ปลายโพสต์ เรื่องบงเรื่องเบอร์อะ พี่เบลบอกไม่ได้ไม่ได้อะ แม่ห่วง แม่ห่วงจ้าแม่ห่วงไว้ให้ลูก แม่ห่วงไว้ให้ไข่เจียว คุณแม่ออกโรงแล้วใดๆแล้วอ่ะเออเขาคุยกันวิดีโอคอลน่าจะวิดีโอคอลคุยกับเติ่งด้วย เติ่งเพื่อนใครทุกคน เติ่งอ่ะเพื่อนปายแต่เมนนุกเหรอ เติ่งเพื่อนนุก เติ่งเขาเพื่อนนุกนะจ๊ะเหมือนทิวแหละ ทิวที่เป็นเพื่อนนุกอ่ะ แต่เป็นเมนปายอ่ะ เขาสลับกันทุกคน เออแปลกเพื่อนเขาสองคนนี้เขาสลับกันเติ่งเมนนุก ทิวเมนปาย คือ <laughs> เนาะเออเขาสลับกันจริงๆนะสองคนเนี้ยเพื่อนเขาเนี่ย แต่ใดๆแล้วอืม คู่บุญก็พาไปออกงานจ้าวันนี้ไปด้วยกันเด้อนั่งคู่บุญไปด้วยกัน ว่าแต่ไปรับกันเนาะ นุกขับไปรับปายที่คอนโด หรือว่าอยู่คอนโดเดียวกัน ไม่ได้บอกว่าน้องอยู่ด้วยกันนะทุกคนบอกว่าคอนโดเดียวกันนะ ฟังให้เข้าใจคอนโดเดียวกัน อย่าโยงนะใครเนี่ย เอออย่าโยงนะอย่าโยงนะ นั่นแหละ เนาะ ก็เหมือนเมื่อวานนี้ที่กลับพร้อมกันน่ะ ใครๆเขายังบอกว่า ตอนออกไปปลายขับ เหมือนกับว่าเออไปไปส่งที่สนามบอลแล้วพี่ป๊อปไปรับอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหลักฐานเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเขาถามหาหลักฐาน อืม อันนี้ไม่ต้องหลักฐานเลยเนี่ยใส่เสื้อเนี่ย ขายของขายของเก่งขายของช่วยกัน เสื้อสีชมพูช่วงนี้มองไปทางไหนก็เป็นสีชมพูเหมือนที่พี่ เอฟ ซี ถามหัวใจเป็นสีอะไรนุกนุกหัวใจนุกเป็นสีอะไรสีชมพู เดี๋ยวนี้หัวใจเป็นสีชมพูนะจ๊ะคนโก้อะก็ดูอย่างเสื้อสิก็ยังเป็นสีชมพูเลยเอ็นดูเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีใส่เสื้อสีชมพูคู่เพื่อนกันไม่ต้องใส่คู่ก็ได้ไหม อืม ทำไมต้องใส่คู่ทำไมปายไม่ใส่สีฟ้าสีฟ้าก็มีนะ จริงๆใส่สีฟ้าเหมือนกันก็ได้ทำไมต้องสีชมพู อย่างนี้ชิปคู่แบบบุ๋มก็ตายสิ โยงหมดจ้า ฉันโยงหมดฉันนับหมดแหละ อืมใครไม่นับฉันนับหมดทำไม ขิงทำไมเบื่อตัวเองชอบขิงอะทุกคน